ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพารวย ฟ้าพารวยกะสิพาพี่น้องมาเอาแนวทางกับอ้ายเถอะอ้ายเขิงชัยเด้อค่ะอ้ายเขิงชัยเป็นคนอยู่นำบ้าน ในวัด นำบ้านของปู่ วัดโนนเด้อค่ะ พอดีมาพ้อเพิ่นเพิ่นก็สิมอบแนวทาง ให้กับ เอฟ ซี ทางช่องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ เพราะว่างวดว่างหันเพิ่นก็บอกคนนำบ้านก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังกับฝ่าผ้ารวยเลยเด้อค่ะ สวัส
เถิงไส้นะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ ไอเคิงชัย
กินไส้
เออ อันคือว่าอ้ายบอกเลขแม่นมาหลายงวดแล้ว
นอนนี่ละ
บ่
อ่า
บอกบอกถึงมาจังหวัดละอ้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเจอ
โอ๊ย
งวดต้องหันบอกตัวใดคะ งวดต้องหันบอกตัวใดจำได้บ่
แต่ได้
ตัวใด
ศูนย์หกแล้วว่า
ศูนย์หกคนน่ะ
กับศูนย์เก้า
บ่
ศูนย์เก้า
โอ้พี่น้องคะ
โอ้เพิ่นให้สองตัว
โอ้
มันออก
อืม
อืม
บอกได้ ถึงมาจักงวดแล้วค่ะนี่ไอ้ไพวันไอ้เคิงชัยจำได้บ่
จำได้
ประมาณจักงวดแล้ว
อืม
มันหอดตัว
อืม
ฮะ
มันหอดตัว
เจ้
อ๋อเพิ่นก็อยากเป็นคือคน
อืมอืม
เนี่ย
พิเศษจักหน่อยเนาะค่ะ
อืม
พี่น้องคะ
ก็
ครับ
เพิ่นเพิ่นบอกเลขแม่นนะคะก็มาหาปู่นะคะอยู่วัดปู่ว่าเพิ่นบอกเลขถูก
ค่ะ
เพื่อนละ
หลายงวดแล้วนะคะ พี่น้องก็วันที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ศูนย์หกศูนย์เก้านะคะเนาะก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาถามนำเพิ่นอีกว่าเพิ่นสิฝากตอนเป็นตัวใดนะคะ
อืม
เพิ่นก็มาอยู่อยู่วัดน้ำปู
เอองวดนี้
งวดงวดนี้อั่นอ้ายได้ตัวใดอ้ายฝันอยู่บ่
ฝัน
ฝันว่างไหนบ่ให้ฟังแหน่
โอ้ เว้าสู่ฟังแหน่
นั่นน่ะ
ฝันว่างไหน
ฝันฝันมาฝันมาเกี่ยว
ฝันว่าไปเที่ยว
โอ
โอ้
้
ไปเที่ยว
ฝันว่าไปเที่ยว
ฝันว่าไปเที่ยว
ไปเที่ยวนี่แหละ
เอาเป็นจั่งใดเว้าต่อแหน่ เป็นจั่งใดอีกบัดนี้ฝันว่าไปเที่ยวเป็นจั่งใด
ไปเที่ยว
เออฝันว่าจะไปเที่ยว
เด้อ
เอาบาดนี้คันบอกเลขแฟนคลับเพิ่นอ้ายสิบอกตัวใดงวดเหนียว
ถ้าบอกถึกเพิ่นสิให้กินขนมเด้
ให้กินขนม
แม่น
เนี่ย
เพิ่นมักเพิ่นมักซอยจุเพิ่นว่า
เขาก็มัก
<laughs>
ซอยจุอุ่นได้เลย
เออมักซอยจุ
เออมาซอยจุพุ่นแหล้วติ
ค่ะเอาผู้ใดมีเมตตาก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ
อืม
เพิ่นมักซอยจุค่ะพี่น้องค่ะ
เอาสิบอกตัวใดฝันได้ไปงวดวันที่สิบหกพฤษภานี่
不是不是这把这说吧，
จ้ะ
เออตัวใด
อ้ายได้ตัวใดงวดนี้
อันนี้น่ะ
ตัวใดนะ
นะ ได้ตัวใดก่อน
จะออกตามตามฝน
สามศูนย์
สามศูนย์
เอาเขียนได้บ่เจ้าเขียนได้บ่
สามศูนย์นี่
เขียนมาได้
เขียนบ่ได้โอ้อ้ายเขียน
เขียนว่าได้แต่ว่าบอกได้
อ๋อเอาเขียนหนังสือบ่ได้เนาะค่ะบ่เป็นหยัง
บ่ได้เออ สามศูนย์ใหญ่ให้ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
โอ้
เอาย้ำอีกดูเทื่อหนึง
โอ้
เรื่อง
อีกเทื่อนึง
เออ
ตัวใด ตัวใด
เดี๋ยวอันนี้อันนี้
สามศูนย์สั่นเพิ่นว่า
วางหันไหม
สามศูนย์
โอ้ พี่น้องค่ะ
แต่กล่อง
ซื้อสองโล
ค่ะ
โอ้บ่ ถ้ารวยค่ะโปมานํกัน
มานำกันสี่ช่องมื้อนี้
ค่ะ
<laughs>
เออเจ้าได้ลง
มา
YouTube พุ่นนี่
แต่ละเป็น
เจ้าสิดังได้อ้ายไผว่านงวดนี่
แม่น
เสียจัง
เออ
เออ
ดังได้กินซอยจุได้บัดที่นี่
สิดัง
ซอยซอยจุ
อยากบ่กินซอยจุ
เออ
อ้ายอ้ายให้มันถืออีกเด้องวันนี้
อยาก
เพราะว่าเพิ่นให้ถือ
<laughs>
ครับตัว
มาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เออ
เพิ่นน่ะ
<laughs>
ครับ อัน
ครับ
แล้วมีตัวพิเศษอีกบ่
อ่ะ
มีตัวพิเศษอีกบ่
มันมี
วัน
โอ
บ่ทันมี
นี้
้ให้
นะ
ให้สามศูนย์ตัวเดียว
ตัวเดียวแคนๆ
อ่ะ
เอ้าพี่น้อง
โอ้บ่ทันมี
มันไม่ได้สสสามศูนย์นั่นล่ะ
สาม
โอ
โอ้ให้สามศูนย์
ศูนย์นั่นละ
มั้นน่ะ
เออบ่ทันมีตัวพิเศษเนาะ
โอ้อ่าตัวเดียวว่าสั่นวันที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะคะ คือกันหลายนะคะเนาะเพิ่นให้มาหลายงวดติดแล้วนะคะ
อะไรอะไร
คักปานหยังมื้อนี้มาเล่นกับปู่อยู่อยู่วัดบ่
เออ
เป็นน้ำมอมบินอ่ะ
โอ
อ๋อมาเล่นนำหม่อม
้
เป็นน้ำมอม
เออเอิ้นเพิ่นหม่อม
ว่ามอม
โอ้โอเออมอม
ค่ะ
อืมตัวฝากให้เด้อว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมากินซอย
อ่า
อืม
เจอ
ถ้าถึกนำเพิ่นติให้ซอยจุเพิ่นนำ
<laughs>
ไอ้ไฟก็เป็นอยู่
อะไรก็
ไอ้ไฟ
หนูเฮ็ด
โอ้เฮ็ด
เฮ็ดฟอยโอ้เฮ็ด
ไม่กวาด
ไม่ไฟก็เป็น
ฟอยก็เป็น
อ้ายเฮ็ดบ่นี่
อ้ายเฮ็ดขายบ่
ไอ้ ไอ้ขาย
โอ
โอ้้นี่ขายอันจักบาท
สามสิบ
ละสามสิบบาทโอ้
โอ้คือขายถูกแท้
ขาย
มันขายขายขายสึกเนาะ
โอ้ค่ะนี่เด้อค่ะ
บ่
ขายแพงมันขายยาก
ถ้าผู้ใดสนใจ
ขายยาก
ไม้กวาดฟาง
อืม
ไอ้หยังเขาเอิ้นหยังฟางมะพร้าวบ่
ไม่กวาดฟังมะพร้าว
ค่ะนี่เด้อค่ะ
อืม เพิ่นเฮ็ด
อ้ายไพวันเพิ่นเฮ็ดขายอันละสามสิบว่าซั่นพี่น้องคะ
อืม
จะแม่นเฮ็ดถูกเนาะ
บวกเลขกับสามศูนย์ขายกันอ่ะสามสิบบาทนี่เอาพี่น้องแคปนะไอพิจารณาเบิ่งเด้อใช่เนาะพี่
เอ้า มันสิบอกอีหลีอยู่บ่สามศูนย์
หกศูนย์นี่ดิ
น้องเนาะ
ฮะ
อืม
เรียกร่างก็ออกหาหกศูนย์
โอ้เลขล่าง
เอาเลขล่าง
เลข
นี่
คือ
ห้าหกศูนย์
หาหกศูนย์
มันก็สิบ่มันไป
นี่นะ
เว้าดีๆ
บนเพิ่นบอก
เดี๋ยว
เลขบนส่วนตัวสามตัวไอ้
สามตัว
เออ มันเป็นเลขบนนี่
เออสามตัวก็เป็นบนแล้วไอ้
เออ
ห้าหกศูนย์
เออเป็นบนเนาะ
เออ
เออโอ้ย
เออ
ห้าหกศูนย์น่ะเป็นบน
เว้ย
หาหกศูนย์
โอ้ได้ทั้งสามตัวสองตัวบัดนี้
โอ้หาหกศูนย์ เออโอ้
คักปานหยัง
เยี่ยมเยี่ยม
เจ้าได้ซอยจุกคักงวดนี้เจ้า
เออ
เดี๋ยวคันเลขเลขถือเสียวสร้อยจุ่มมาฝากเด้อ
ครับ
ครับโอ้กับพี่น้อง
<laughs> สิมาซื้อฟอยล์นำพร้อม
ซื้อไฟพุ่นในบ้านหลายอยู่
โอ้อยู่
โอ้เฮ็ด
เนาะ
ในบ้าน
เฮ็ดไว้อยู่ในเฮียน
ในบ้าน
สิมาถามอันครูบาดอกว่าเรือนเจ้าหลังใดเนาะ
หลังนี้
หลังใดเรือนเจ้า
อยู่ในบ้านว่าติ
ในบ้าน
อืม
โอ้อยู่ในบ้าน
อืม
หาหกศูนย์เนาะอ้ายเนาะแล้วก็ศูนย์สาม
อ่า
ให้ถูกเด้องวด
เงี้ย
ห้าหกศูนย์
นี้
ซื้ออยู่
ฮะ
อืม
หา
ลาดเพื่อน
โอ้ลาดพื้นซอยซอย
ซื้อทรายลาดพื้น
เออ
ปูบ่อ้าย
ไฟไฟปู
โอ้มาเฮ็ดงานซอยปู่ป๊าด
มาโอ้ถือ
อ่า
บอกศูนย์หกศูนย์เก้า
ห้าหก
ชาวบ้านก็ได้หลายเนาะ
ศูนย์
แต่หลาย
บน
อืม
ๆอะไรนะ
ยายก็ได้หลายบ่
ครับ
โอ
โอ้้
ศูนย์สามล่าง
ตำร่าง
โอ
โหศูนย์สาม้ล่างว่าสันเพิ่นว่า
ศูนย์สามล่างแล้วว่า
เอาอ้ายถือถือโซ่ให้แน่อ้าย
เออ โซ่โซ่
อ่านี่หันหันใส่นี่หันใส่กล้อง
เออ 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 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
เออ
ของอ้ายเขิงไส้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ไอ้เคิงชัยชื่อจริงชื่อไพวัน
เครื่องไส้
ซื้อซื้ออีหลีเพิ่นซื้อไอ้ไพวันว่าซั่นเพิ่นว่าซื้อเหรียญเพิ่นเพิ่นซื้อไอ้เขิงไส้เนาะค่ะ พี่น้อง
เครื่องไส้
เออเขิ
โอ
เคิงชัย
งไส้เนาะเอ้
้ ซื้อใหญ่มาซื้อมวน
ย
เอ้า
ด้านซื้อหมอลำซิ่ง
บลัม
เออ
บลัม
ฟ้อนเป็นบ่
<laughs>
สิ่ง
บาดอ้ายฟ้อนเป็นบ่
อ่ะ
ฟ้อนหมอลำเป็นบ่
ฟ้อนเป็นบ่
เป็น
โอ้
เด้อแน่นอนแน่นอนฟ้อนก็เป็นไอ้เครื่องใช้
ยฟ้อนก็เป็นว่าคักขนาด เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะของอายเพิ่นนะคะ
ครับ
บนห้าหกศูนย์
เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แนวทางของอ้ายเขิงชัย ชื่อเพิ่นก็เอิ้นยากเนาะค่ะเขิงชัย
เอ้ยมากยากจะได้อื่นง่ายก็ดอกคือ
บ่
เอิ้นง่ายเนาะคือ
ใช่
เลขบนเพิ่นให้ห้าหกศูนย์เลขล่างให้สามศูนย์เอาพิจารณาเบิ่งนำกันเลข
ชื่อหมอลำสิ่งเกิน
อ้ายเขิงชัยบ่หลายโตเด้อค่ะ
ฟ้อนแล้วเนาะไอ้
ก่อน
ฟ้อนเออ
อืมก็ได้ฟ้อน
อ้ายเขิงชัยถ้าถืกตัวนี้สิได้กินซอยจุเด้อ
ครับ
ครับ
ให้ เอฟ ซี แฟนช่องถืกเด้อ ขอบคุณอ้ายเขิงชัยหลายๆค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมกดไลค์กดไลค์
เอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอ้ายเขิงชัยในเด้อค่ะ
เออยิ้มล่อๆบัดใส่กล้อง เออ
ทะเล ทางช่องเป็นเพียงแนวทาง
เปิดเปิดไปอีก
โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมตัวเลขมีคำมีรุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ
เดี๋ยวให้ให้เพิ่นเฮ็ด
เพราะว่า
จั่งซี้ใส่กล้อง
อ้ายเขิงชัยบอกคนนำบ้านก็ถือมาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ ปู่บอกก็เลยปู่ก็เลยบอกให้มาอ้ายเขิงชัยมาแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ เอาคลิปนี้กับพ่อสำนีก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังหลายเด้อค่ะ ที่มอบแนวทางอ้ายเขิงชัย
อย่างไส้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เส้น
จักเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ออกแน่แน่
ออกแน่ๆ
<laughs> เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าพารวยนำเด้อค่ะ
อะไร
อ้ายเขิงชัยกะเพิ่นกะเป็น เนาะค่ะ เพิ่นกะเป็น เขาก็เอิ้นเด็กพิเศษอะเนาะ
แม่น
เพิ่นอยู
แต่ว่าเพิ่นเว้ารู้เบิดซุอย่างเดะ
่ เพิ่นเว้ารู้เรื่องอยู่เด้อค่ะ
พอรู้เรื่องเบิดซุอย่าง เพิ่นว่าเพิ่นขายไม้กวาดเด้อ
ค่ะ
ขายไม่คุณไม่ไม่กวด
ขายไม้กวาดอันจักบาทนะ
อืม
อะไรสิบ
ฮะ
สามสิบ
อันจักบาท
สามสิบ
สามสิบ ขายถือกว่าสันสามสิบบาท เขาขายห้าสิบบาท <laughs> เอาว่าเป็นหยังเนาะค่ะ
สามสิบบาทได้ค่าซอยจุบ่น้อ
<laughs> ถ้าไผมีเมตตาก็อุดหนุนไม้กวาด
ห้า
ฟางมะพร้าวกับอ้ายเขิงชัยเด้อค่ะ
ไม่ไม่กวาดละ
ก็สิขายห้าสิบเลยเนาะค่ะอ้ายเขิงชัยเพิ่นบ่ฮู้ราคาดอกค่ะ เพิ่นก็เว้าไปเนาะ เอาคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆอาจารย์ดังๆ
เออ เอาลงอ้ายมือเอาลง เออ
ให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะสำหรับผู้ที่มาเข้ามาใหม่ จะได้บ่พลาดข่าวสารจากทางช่อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ไอ้ใช่